จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีคนโทรมาสมัครนักร้อง
ร้องเพลง แป๊บนึงจ้ะ อ๋อ คนพระเจ้าบอก อย่าเพิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวรอก่อน โอเค เดี๋ยวเขาเอง ฮะ เอาเดี๋ยวลองก่อน โอ้ย มาดูร้องเพิ่มก็ได้จ้ะ เราต้องร้องแทนลีโออีกแล้ว เออ เอาเพลง เอาเพลงอีก เอาเพลง เอาอะไรดี เดี๋ยวร้องได้บ่ แกร้องก่อนก็ได้ บ่ เดี๋ยวเขาสิร้องเพลง ค่ะ เอาเพลงอะไรดี อย่าเพิ่งนะคะ เอาเพลงอะไรดี เดี๋ยวร้องก่อนได้บ่ เพลงพบรัก พบรักงานแข่งเรือ
คือมิดแต่บัด
อย่าเพิ่งนะจ้า หาเพลงก่อน เดี๋ยวลองเบิ่ง
อยากเป็นหมอลำ แล้วบ่ได้เตรียมเพลงเลยบ่
ขอลองเบิ่งนี่นะจ๊ะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวเขาบ่ร้องอ่ะ เดี๋ยวหนูร้องแทนก็ได้ แทนร้องบ่เป็นอยู่ โอ้ย เดี๋ยวก็ได้ แป๊บนึงนะจ๊ะ โอ้ย เพลงพบรักงานแข่งเรือ เดี๋ยวเขาบ่มาร้องอ่ะ เขาบ่ได้เป็นคนเลือกส่งมา เดี๋ยวหนูร้องแทนหนูนะจ๊ะ เดี๋ยวบ่กล้าร้องอ่ะ เห็นว่าเขาเจ้าโทรมา โอ้ย ใครรู้นี่หรอก สัญญาเลย น้องคนเกษตรวิสัย ไอ้พาน้องไทยบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องคอย งานแข่งเรือน้องคอย นั่งเชียร์อยู่บนคนคอย พี่พายอยากอายคือตา แข่งเรือลำชีมวลลาย นั่งมองพี่พาย มองลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา
เข้าที่แล้ว
มีลำเดียวสะดุดตา
ออกแล้ว
แต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายพวกเธอ เป็นกำลังใจให้ ขอให้ได้รางวัลเชียงมัน ถ้าอ้ายแพ้เป็นลมแห้ อยากสบตาน้องอ้ายเขามองเพิ่น อยากสบตาน้องอ้ายเขามองเพิ่น รู้นางๆ ไปเว้ากัน เดี๋ยวเพื่อนหนูอีกเพลงต่อไปค่ะ
อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ เอาฟัง ฟัง
เพลงต่อไปเดี๋ยวหมู่หนูสิร้องนะจ๊ะ
ผู้ใดสิสมัครแท้เกาะ
หนูกับลีโอจ้ะ ลีโอกับหนูจ้ะ โอ้ ต้องรอ แข่งเรือน้องโอ๊ตกัน น้องโอ๊ตกันมันเก่งหลาย อยากไอ้เมื่อยซื้อบักเอ้ย บักม่วงบักโอของฝากพี่ชาย แค่จนฮอดตอนบ่าย น้องพี่พายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อ น้องพี่พายอย่าแพ้เด้อ อ้ายอย่าเพ้อ ยามเรือจะเข้าแข่งขัน อ้ายอย่าเพ้อ ยามเรือจะเข้าแข่งขัน ลมแรงพัดมาทุกคนต้องเอาธงชัย
เอาละ
เอาฟัง ฟัง ฟังยาย ฟังยาย ฟังยาย
จ้า
เอาล่ะ เจ้าบ่ทัน เจ้าแม่นบ่สิเป็นผู้สมัครกับลีโอนะ
แม่นจ้า
เออ แล้วทำไมลีโอไม่ร้องล่ะ เนี่ยไม่ได้โทรศัพท์เครื่องเนี้ย